สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องงานเกษตรกันค่ะ การปลูกผักสวนครัว ผักสวนครัวเป็นพืชผักที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ใช้พื้นที่ปลูกน้อยได้ผลผลิตเร็ว ปลูกได้ทั้งในภาชนะ เช่น กระถางตั้งพื้น กระถางแขวน ยางของรถยนต์ ถังพลาสติก และปลูกลงในแปลงปลูกค่ะ ปลูกผักสวนครัวในภาชนะ อย่างเช่น ปลูกผักชีในกระถางตั้งพื้น ปลูกสะระแหน่ในกระถางแขวน ปลูกต้นหอมในยางรถยนต์ ปลูกพริกในถังพลาสติกค่ะ ปลูกผักสวนครัวในแปลงปลูก ผักสวนครัวเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะได้รับวิตามินและใยอาหารที่ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติและขับถ่ายสะดวก ครอบครัวที่ประกอบอาหารรับประทานเองมักจะซื้อผักสวนครัวจากตลาดหรือในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งบางครั้งอาจมีราคาแพงไม่สดใหม่ หรือมีสารเคมีตกค้างอยู่ในบนผักสวนครัวมากนะคะทำให้เป็นพิษต่อร่างกาย ดังนั้นจึงควรปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองที่บ้านค่ะ เพื่อจะได้รับประทานผักที่สดใหม่ สะอาดปลอดภัย และการปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิด ควรเลือกปลูกให้เหมาะสมตามฤดูกาล เพื่อให้ได้ผักที่มีคุณภาพนะคะ เรามาเรียนรู้ประเภทของผักสวนครัวกันค่ะ ประเภทที่ 1 ค่ะ ผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารนะคะ มีแตงกวา บวบ ถั่วฝักยาว ฟักเขียว ถั่วลันเตา มะนาว มะระ ฟักทอง พริกพันธุ์ต่างๆ มะเขือพันธุ์ต่างๆ ค่ะ ประเภทที่ 2 ค่ะ ผักสวนครัวที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดิน และหัวเป็นอาหาร เช่น ขมิ้น หอมแดง กระเทียม ข่า หอมหัวใหญ่ ขิง หัวไชเท้า ประเภทที่ 3 ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร เช่น ผักชี โหระพา กระเพรา สะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย ผักบุ้งจีน คะน้า ผักกาดหอม ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง ตำลึง ขึ้นฉ่ายค่ะ ประเภทที่ 4 นะคะ ผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหาร เช่น กะหล่ำดอก ดอกกุ้ยช่าย ดอกขจร ดอกแค และดอกโสนค่ะ ประเภทที่ 5 ผักสวนครัวที่ใช้กาบใบและก้านใบเป็นอาหาร เช่น กระเทียมใบ ต้นหอม กุ้ยช่ายขาว กุ้ยช่ายเขียว คูนค่ะ ต่อไปนะคะ หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 1. การเตรียมภาชนะ ภาชนะที่ใช้ปลูกผักสวนครัว ควรดัดแปลงจากสิ่งที่ใช้แล้ว เช่น ขออภัยค่ะ หรือชำรุดเล็กน้อย หรือหาได้ง่าย เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และใช้สิ่งของเหลือใช้ให้มีประโยชน์ ภาชนะที่ใช้ควรมีความลึกไม่เกิน 10 เซนติเมตร หากก้นภาชนะไม่มีรู ต้องเจาะรูให้น้ำระบายออกได้ เพื่อป้องกันน้ำขังและรากพืชเน่าค่ะ 2. การเตรียมพันธุ์พืช พันธุ์พืชที่ใช้ปลูกในภาชนะ ควรเป็นพันธุ์พืชที่ หยั่งรากตื้น เช่น ผักบุ้งจีน คะน้า ผักกาดหอม ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี ขึ้นฉ่าย กุยช่าย สะระแหน่ โหระพา กระเพรา พริกขี้หนู ตะไคร้ นอกจากนี้พันธุ์พืชที่เป็นเมล็ด ควรเลือกที่แก่จัดและแห้ง สำหรับพันธุ์พืชที่เป็นกิ่งชำ ควรเลือกที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปค่ะ การปลูก ควรศึกษาวิธีการปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนปลูก เลือกปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ปลูกผักสวนครัวที่ให้ผลผลิตได้ตลอดปี ปลูกผักหลายชนิดในแปลงเดียวกัน ปลูกผักที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นบ้างยาวบ้างคละกันในแปลงเดียวกัน ปลูกผักชนิดเดียวกัน แต่ทยอยปลูกครั้งละ 3-5 ต้น หรือเพียงพอสำหรับรับประทานในครอบครัวได้ในแต่ละครั้งที่เก็บเกี่ยว ก็จะทำให้ผู้ปลูกมีผักสวนครัวที่สดใหม่ เก็บรับประทานได้ทุกวันตลอดปีค่ะ 4. การดูแลรักษา ควรให้น้ำ ให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอ กำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำค่ะ 5. การเก็บเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวเมื่ออายุเหมาะสมตามจุดประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ผักชี สะระแหน่ ที่จะนำไปตกแต่งอาหาร ให้เด็ดแต่พอใช้ ส่วนที่เหลือสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ 1. ดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย ใช้สำหรับใช้รากพืชยึดเกาะเพื่อเจริญเติบโตค่ะ 2. แกลบดิน แกลบเผา หรือถ่านแกลบ ใช้ผสมดินเพื่อทำให้ดินร่วนซุย น้ำและอากาศผ่านได้สะดวก รากพืชชอนไชได้ง่าย และยังช่วยปรับสภาพดินให้เกิดความสมดุล ป้องกันการเกิดโรคในดิน ช่วยดูดซับความชื้นและลดความร้อนในดินได้ค่ะ 3. ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้เพิ่มธาตุอาหารพืชในดินค่ะ 4. ปูนขาว ใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรด ให้เหมาะสมกับการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ 4. ภาชนะ เช่น กะละมังพลาสติก ถังน้ำ ขันน้ำ ยางของรถยนต์ ท่อคอนกรีต กาบมะพร้าว กระบะเปลือกไม้ กระถางดินเผา ใช้สำหรับใส่ดินปลูกผักสวนครัวค่ะ 6. ช้อนปลูก ใช้ขุดย้ายต้นกล้า ขุดหลุมปลูกพืช ตักดิน ตักปุ๋ย 7. ส้อมพรวน ใช้พรวนดินให้ร่วนซุย 8. บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะค่ะ ตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ ผักชี เป็นผักที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน เช่น ใบและก้านใช้รับประทานสด เป็นเครื่องเคียงของอาหารต่างๆ ใบใช้ตกแต่งอาหาร ลำต้นและรากนำไปทุบหรือสับให้ละเอียด ใช้เป็นเครื่องเทศปรุงอาหารชนิดต่างๆ เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ ผักชีขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด และเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย การปลูกผักชีในภาชนะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ผสมดินร่วน2ส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก1ส่วน แกลบดิน1ส่วน และปูนขาวเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วตักใส่ภาชนะที่จะปลูกค่ะ 2. หว่านเมล็ดพันธุ์ให้ทั่วภาชนะ 3. รดน้ำให้ชุ่ม เช้า เย็น ประมาณ 3-4 วัน เมล็ดจะงอกเป็นต้นผักชีค่ะ การปลูกสะระแหน่นะคะ สะระแหน่เป็นผักที่นิยมใช้ใบปรุงแต่งกลิ่นอาหารประเภทยำ ลาบ ผ้า ให้น่ารับประทาน ใช้ทำยาขับลม ถอนพิษไข้ หรือนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย สะระแหน่สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีปักชำ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนและดินร่วนปนทราย การปลูกสะระแหน่ในภาชนะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ผสมดินร่วน2ส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก1ส่วน แกลบดิน1ส่วน และปูนขาวเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วตักใส่ภาชนะที่ใช้ปลูกสะระแหน่ค่ะ 2. ปักกิ่งสะระแหน่ที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป ปักลงไปในดินโดยให้มีส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมาประมาณ 2-3 เซนติเมตรค่ะ 3. รดน้ำให้ชุ่มแต่ไม่แฉะ รดเช้าและเย็นค่ะ การดูแลผักสวนครัวในภาชนะนะคะ 1. การรดน้ำ ควรรดน้ำวันละ2ครั้ง เช้าและเย็น โดยรดพอชุ่มชื้น แต่ไม่แฉะเกินไปค่ะ 2. การพรวนดิน ควรพรวนดินทุก 10-15 วัน เพื่อช่วยให้ดินร่วนซุย น้ำ อากาศ และปุ๋ยเข้าสู่ต้นพืชได้สะดวกค่ะ 3. การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้ควรเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ เพื่อย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่มีสารพิษตกค้างในดิน และผักสวนครัวที่ปลูก โดยใส่ปุ๋ยในผักสวนครัวเมื่อเริ่มปลูก คลุกเคล้าปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกกับดินที่ใช้ปลูกก่อนหว่านเมล็ดหรือปักชำ และใส่ปุ๋ยน้ำชีวภาพ เดือนละ2ครั้ง เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินให้แก่ผักสวนครัว 4. การกำจัดวัชพืช วัชพืชคือหญ้าชนิดต่างๆ ที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในภาชนะปลูกผักสวนครัว เพราะจะแย่งอาหารของผักสวนครัวที่ปลูก ดังนั้นเมื่อพบวัชพืชต้องรีบใช้มือถอนออกมาทั้งรากทันที 5. การป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชที่สำคัญของผักสวนครัวได้แก่ แมลงและหนอนต่างๆ ที่กัดกินใบและลำต้นของผักสวนครัว จึงควรรู้จักป้องกันและกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น การจับหนอนที่อยู่บนต้นพืชออก โดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ถ้าจำเป็นให้ใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพร เช่น สะเดา ฉีดทุก 3-5 วันค่ะ ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 1. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ 2. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพราะปลูกได้เองจึงไม่ต้องซื้อค่ะ 3. มีผักสดสะอาดและปลอดภัยจากสารเคมีไว้รับประทานในครอบครัวค่ะ วันนี้ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดหรือปริ้นเองได้เลยนะคะ ให้นักเรียนจำแนกประเภทของผักสวนครัวที่กำหนดให้นะคะ ให้นักเรียนแยกออกมาทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ ใช้ใบและลำต้น ใช้ผล ใช้ดอก ใช้ราก ใช้หัวนะคะ ให้แยกออกมาให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ค่ะ